ท่านเท่าพิภพครับพรรคก้าวไกลครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร ธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ต่อเรียนท่านประธานครับวันนี้ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายของที่ครม.ได้ เสนอมานะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกกัญชาก็ว่ากันสรุปกันง่ายๆนะครับ ซึ่งผมเห็นด้วยกับร่างของครม.เป็นอย่างยิ่งนะครับจากการที่อ่านแล้วเนี่ยในพรบยาเสพติดให้โทษเนี้ยครม.ก็ต้องการที่จะแก้ในการที่ ยกเอากระท่อมออกจาก ยาเสพติดประเภทห้านะครับแล้วรวมถึงก็มีการที่ไม่กำหนดโทษของผู้เสพด้วย ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ไปหลายครั้งนะครับว่า แนวทางของเรื่องการปฏิบัติของรัฐต่อยาเสพติดทั่วโลกเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ก่อนเราเนี่ยเคยสมัยสงครามเวียดนามหลังสงครามเวียดนามเนี่ยเราเคยใช้นโยบายแบบอเมริกาก็คือทุกอย่างเนี่ยยาเสพติดต้องปราบปรามให้เรียบนะครับ แต่การปราบปรามมาสามทศวรรษสี่ทศวรรษก็ได้ออกผลมาเป็นน้ำตาของใครหลายคนและการสูญเสียทั้งงบประมาณและ ทรัพยากรต่างๆของประเทศ ปัญหายาเสพติดกลับไม่ลดลงเลยเพราะว่า เรื่องของ supply กับ demand เนี่ยมันช่างต่างกันเสียเหลือเกินยาเสพติดที่ผลิตในชายแดนบ้านเราเนี่ยต้นทุนราคาแสนถูกครับ มันคุ้มค่าเสมอในการที่เขาจะเสี่ยง มาให้ถึงกทมแล้วมีมูลค่ามากถึงร้อยเท่าสองร้อยเท่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมาก ดังนั้นไม่มีทางปราบปรามได้ ทั่วโลกนะครับก็มีการเคลื่อนไหวเป็นเขาเรียกว่า modern drug policy drug นะครับไม่ใช่ duck ที่แปลว่าเป็ดน้อยสีเหลืองอะไรนะครับ ก็ จะมีการที่ควบคุมนะครับแนวคิดใหม่ก็คือการที่เรา จากเปลี่ยนจาก drug war หรือสงครามยาเสพติดเนี่ยมาเป็นการลดโทษ อย่าง decriminalization นะครับ ที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ของกระท่อมแล้วไปจนสู่ legalization คือการควบคุมโดยใช้กฎหมายให้มันมีการขออนุญาตถูกต้องซึ่งผมหวังว่ากัญชาเนี่ยก็จะเป็นพืชต่อไป เร็วๆนี้นะครับซึ่งได้เห็นได้ยินท่านสมาชิกได้อภิปรายไปในญัตติก่อนซึ่งผมเองก็เป็นคนที่เสนอตั้งกรรมการกรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวกับการศึกษากัญชาไปเป็นคนแรกนะครับ ก็ยินดีมากผมว่าก็ฝากครม.ในการ ดำเนินการครั้งต่อไปรวมถึงท่านเลขาธิการปปส.ด้วยนะครับ ซึ่งหลายประเทศอย่างในยุโรป หรือว่าอเมริกาใต้เนี่ยก็ปลดล็อกยาเสพติดมากมายนะครับอย่างโปรตุเกสเนี่ยก็มีการที่เขาเรียกว่าใครติดยาเสพติดเนี่ยมาขอยาจากรัฐได้เลยมาขอเข็ม ฉีดเฮโรอีนได้เลยนะครับเพราะการมองผู้ติดยาเสพติดเป็นผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ต้องหา อันนี้ก็จะช่วยลด ปริมาณของคนที่อยู่ในคุก ออกไปได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคืนคนดีกลับสู่สังคม ซึ่งเป็นที่ที่ เหมาะควรที่สุดในสังคมสมัยนี้นะครับ ก็มีคนถามว่า จะป้องกันเรื่องสี่คูณร้อยได้ยังไง ผมก็ มาในบทแปลกๆนะครับวันนี้ก็อาจจะมา defend ด้วยและ ให้คณะ รัฐมนตรีด้วยนะครับว่า คือจริงแล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันมีกฎหมายเยอะเกินไปครับแล้วมีกฎหมายมากมายที่ควบคุมสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วอย่างเช่นพวกส่วนผสมของสี่คูณร้อยอย่างพวกโคเดอีนนะครับก็มี กฎหมายว่าห้ามจำหน่ายอย่างไรมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันไม่เป็นผล ที่จะกระทบนะครับ ซึ่ง ผมก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีและครม.ไว้ว่านะครับ แม้ว่ากฎหมายนี้จะปลดล็อกเรื่องการใช้ประโยชน์กระท่อม แล้วนะครับแต่ผมก็ฝากไว้ว่า ทั้งถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดด้วยนะครับว่าอาจจะมีกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องในอนาคตเรื่องการให้อนุญาตการผลิตการเสพหรืออะไรต่างๆที่กระท่อมจะนำมาเป็นประโยชน์ในการทำเป็นยาก็ดีนะครับ ยาระงับปวดก็ดีหรือว่ายาชูกำลังก็ดีซึ่งจริงๆแล้วปกติปัจจุบันเราใช้มอร์ฟีนอยู่นะครับซึ่งมอร์ฟีนเนี่ยตลาดทั่วโลกมีมูลค่าถึงห้าแสนล้านบาทต่อปีนะครับหรือว่าเป็น หนึ่งในสี่ของ จี ดี พี ของประเทศไทยนะครับซึ่ง ของงบประมาณของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากและหากรัฐและคณะรัฐมนตรีได้สนับสนุนนะครับให้เอกชนเปิดเผยและแข่งขันกันอย่าง อิสระและเท่าเทียมเนี่ยไม่ผูกขาดให้รายใดรายหนึ่งไม่ใช่ออกกฎหมายปลดล็อกอันนี้แล้วไปออกกฎหมายอีกอันนึงว่าใครจะปลูกกระท่อมใครจะ ทำยากระท่อมต้องมี มูลค่าในการจดทะเบียนสิบล้าน บาท นะครับบริษัทสิบล้านบาทแล้วก็ต้องทำสิบล้านลิตรต่อปีขออภัยครับสิบล้านเม็ดผมก็จำสลับว่าเป็นเรื่องของคราฟต์เบียร์ว่าต้องทำสิบล้านลิตรต่อปีถึงจะขอใบอนุญาตได้ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับ และคณะรัฐมนตรีว่า ขอร้องอย่าออกกฎอะไรมาล็อก กระท่อมไม่ให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าเกษตรกรนะครับผมก็ ขออภิปรายเพียงเท่านี้ขอสนับสนุนนะครับและถ้าท่านให้คำมั่นว่าจะไม่ออกกฎหมายอะไรแปลกๆเป็นกฎกระทรวง ที่ไม่ผ่านสภาแล้วก็ไปจำกัดสิทธิ์ ของผู้ที่จะประกอบธุรกิจกระท่อมและพัฒนาเป็นยาหรือว่าเป็นเชิงสันทนาการใดๆต่อไปผมและพรรคก้าวไกลก็พร้อมจะโหวตให้ผ่านครับขอบคุณมากครับ
ขอ